สวัสดีค่ะ คุณป้าพาเพลินมาแล้วนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้คุณป้าพาเพลิน จะพามาดู บอนสีที่บ้านคุณป้านะคะ ที่ซื้อมาปลูกเมื่อวันที่ 12 สิงหาที่ผ่านมานี่นะคะ บอนสีต้นนี้ชื่อว่าอัปสรสวรรค์นะคะ ตอนซื้อมาตอนแรกเขาป้ายทุกใบเลยนะคะ เนี่ยแล้วทีนี้เราปลูกไปแป๊บหนึ่งเขายุบหมดเลย เขายุบออกมาใบใหม่ ใบแรกป้ายอยู่นะคะ พอใบต่อมา ไม่มีป้ายเลยสักใบหนึ่ง ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น ทำไมนางจึงลืมว่านางเคยป้ายนะคะ จะกลับมาป้ายอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ เนี่ยอยากใครมีวิธีบอกให้คุณป้า ทำยังไงให้เขากลับมาป้ายเหมือนเดิมเนี่ยลองแนะนำกันมาเนาะเพราะว่าต้นนี้ก็มีต้นแรก ซื้อมาพร้อมกับ ชายชลนะคะ เนี่ยบอนสีป้ายที่บ้านนะคะ ตอนซื้อมาเนี่ยเขาป้ายทุกใบเลยนะพอออกมาเนี่ยตอนเนี้ย เหลือป้ายใบแรกใบเดียวแล้วที่เหลือก็คือสีขาวพื้นใบสีขาวหมดเลยนะคะ บอนสีอัปสรสวรรค์เนี่ยนะคะเขาเรียกว่าเป็นบอนป้ายนะคะ เขาจะต้องป้ายทุกใบ บอนสีอัปสรสวรรค์เนี่ย ก็คือเป็นต้นกำเนิดของบอนสีชายชลเลยนะคะ เป็นต้นแม่ต้นพ่อของชายชลเลย การที่ได้ชายชลมาก็คือเขาผ่าบอนสี อัปสรสวรรค์นี่แหละ แล้วพอผ่าออกมาแล้วเขาแผลงแต่ก็ยังติดป้ายอยู่แต่สีสันก็คือเป็นชายชล แต่ก็คือมีลักษณะคล้ายใกล้เคียงกันตรงที่ มีความป้ายแล้วก็ใบ ลักษณะใบสีพื้นขาวแต่ ชายชลเขาจะ ขาวไม่ได้ขาวสีแบบนี้นะคะ แต่ก็มีส่วนคล้ายอยู่นะคะ สำหรับบอนสีอัปสรสวรรค์บ้านคุณป้าต้นนี้ ไม่รู้จะมีโอกาสกลับมาป้ายได้เหมือนเดิมหรือเปล่านะคะ เราดูมาหลายหลายวันแล้วว่า เขาจะป้ายไหมใบที่ออกมาล่าสุดนี่ดูเลยน่าจะไม่ป้ายอีกขาวเลยนะคะ นี่จะป้ายใบเดียวนี่แหละ แล้วถ้าเขาไม่ป้ายแบบนี้ต่อไปเขาจะมีโอกาสกลับมาป้ายเหมือนเดิมหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้เนาะเพราะว่าเราเพิ่งมีต้นเดียวต้นแรกเลยนะคะ ซื้อมาเมื่อวันที่ 12 สิงหาที่ผ่านมาเนี่ย เดี๋ยวคุณป้าจะเอารูปตอนซื้อมาให้ดูหรือใครจะกลับไปดูคลิปก่อนๆก็ได้นะคะที่คุณป้าลงไว้ตอนที่ ซื้อมาครั้งแรกนะคะ ไปดูได้เลยว่าเขาป้ายจริงๆป้ายทุกใบแต่พอเลี้ยงมาสักพักก็ยุบลง แล้วก็ออกมา เป็นแบบนี้เลยนะคะ บอนสีอัปสรสวรรค์ตอนนี้ก็คือราคาไม่แรงแล้วนะคะ ต้นละ200-300นี่คือซื้อได้เลยนะคะ เมื่อก่อนนี้แพงมากนะคะอัปสรสวรรค์นี่คือ แพง ตอนเมื่อปีที่แล้วนี่คือแพงจริงๆนะคะแต่เดี๋ยวนี้คือถูกลงมาละทุกบอนสีนี่คือจากราคาที่แพงๆตอนนี้ก็ลด ใครไม่มีก็ลองไปหา มาเลี้ยงได้นะคะ เดี๋ยวคุณป้าก็จะ ดูเข้าไปเรื่อยๆก่อนว่าเขาจะมีโอกาสกลับมาป้ายเหมือนเดิมไหมนะคะ เพราะว่าดินเราก็เปลี่ยนให้แล้วเป็นใบก้ามปูแล้ว ปลูกใบก้ามปูด้วยนะคะแต่ก็ไม่รู้ว่า อนาคตนางจะกลับมาป้ายสวยเหมือนเดิมหรือเปล่า สำหรับวันนี้คุณป้าพาเพลินขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้คุณป้าพาเพลินด้วยนะคะ บ๊ายบายไปแล้วค่ะ